Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบครับ 9 วิชาสามัญปีล่าสุดคือปี 63 ต่อเนาะ หลังจากเมื่อวานนี้พี่เฉลยถึงปีข้อ 3 ไปแล้วไม่ใช่ถึงปี <laughs> ถึงข้อ 3 ไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาลุยข้อ 4 5 6 เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์ข้อสอบนะครับ ถ้าดูใน YouTube ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ข้างล่างคลิปนะครับ แล้วถ้าดูใน Facebook หรือกำลังดูไลฟ์ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนเนาะ ไปดาวน์โหลดเอกสารครับ แล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วทุกคนครับ ไปจัดกันดีกว่านะครับ ไปลุยกันเลยวันนี้นะครับไป วันนี้นะครับเราจะมาลุยข้อที่ 4 กันต่อ โอเคไหม ข้อที่ 4 เขาบอกว่าอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ข้อที่ 4 เขาบอกว่ากำหนดให้เวกเตอร์ v ครับเป็น 2i บวก 3j แล้วก็บวก k เวกเตอร์ v ครับเป็น 2i บวก 3j แล้วก็บวก k เนาะ แล้วค่าของ v cross กับ i dot กับ j บวกกับ k เนี่ยนะครับ เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ทุกคนครับ อันดับแรกต้องหาอะไรก่อน ต้องหาไอ้เจ้า v cross i ก่อน นะครับ แล้วก็หา แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ไป dot กับ j บวกกับ k ที่ทุกคนครับ การ cross การ dot น้องจำได้ไหม การ cross คือผลคูณเชิงเวกเตอร์ พอคูณเสร็จสรรพแล้วจะต้องได้ไปออกมาเป็นเวกเตอร์ ส่วนการ dot กันคือผลคูณเชิงสเกลาร์เมื่อคูณหรือ dot กันเสร็จสรรพแล้วต้องออกมาเป็นสเกลาร์หรือค่าคงที่ งั้นพี่ขอทวนสักนิดหนึ่งสำหรับการ dot นะครับเนาะสำหรับเผื่อบางคนลืมไปแว้นใช่ไหมลืมแล้วทบทวนการ dot นะ สมมุติว่าทุกคนครับ สมมุติว่าถ้าเรามีเวกเตอร์ ai เนาะ ai บวกกับ bj เนาะแล้วก็บวกกับ ck แล้วกันนะ ck นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเวกเตอร์ v แล้วกันเนาะเวกเตอร์ v ส่วนเวกเตอร์ u พี่เอาเป็นอะไรดีกัน เป็น abc เนาะ d แล้วกันอ่ะ di บวกกับ ej เนาะแล้วก็บวกกับ fk สมมุติเนาะเป็นเวกเตอร์ u ถ้าสมมุติว่าน้องอยากจะหา v u โอเคปะ สมมุติว่าถ้าน้องจะหาเวกเตอร์ v เวกเตอร์ u ทำไงนะ ให้น้องจับตัวเลข ที่พิกัดที่ตรงกันมาคูณกัน อย่างเช่น อีนี่เป็น a ใช่ไหมพิกัดตรงกันคือ i เอา a คูณกับ d แล้วก็บวกกับพิกัดเอาสัมประสิทธิ์หน้าหรือตัวเลขเนาะตัวเลขหน้าพิกัด j คูณกัน นะครับแล้วก็บวกกับสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขหน้าพิกัด k คูณกันนะครับงั้นเวลาหา v u ก็จะกลายเป็นเอา a นะครับ a ไปคูณกับ d เนาะนะครับ a คูณ d อ่ะพี่เขียนแบบนี้ a คูณ d บวกกับ b คูณ e ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ c คูณ f ได้ไหลก็ตอบมาเป็นค่าคงที่เห็นไหมมันจะกลายเป็นสเกลาร์คือค่าคงที่โอเคป่ะแบบนี้เนาะและอีกอันนึงครับที่พี่อยากจะแนะให้น้องเผื่อบางคนงงเนาะว่าเฮ้ยเวกเตอร์ i เฉยๆหรือ i บวก j เนี่ยมันคืออะไรโอเคป่ะถ้าเขาไม่มีเวกเตอร์พิกัดไหนแสดงว่าพิกัดนั้นเป็น0ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเวกเตอร์ i เวกเตอร์ i i ก็คืออะไรครับ มันก็คือ 0i ใช่ไหมบวกกับ เอ้ยไม่ใช่ 0i โทษทีครับ เป็น 1i เนาะ เป็น 1i 1i ลบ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 เป็น 1i มันคือเวกเตอร์ 1i แล้วก็บวกกับ 0j แล้วก็บวกกับ 0k แบบเนี้ยโอเคปะอันนี้ทบทวนให้ หรือถ้าเป็นเวกเตอร์ j เฉยๆอะถ้าเขียน j เฉยๆก็คือ 0i บวกกับ 1j เนาะ หรือเขาไม่เขียน 1 ก็ได้เนาะ แล้วก็บวกกับ 0k แบบเนี้ย นี่คือเป็นการทบทวนให้ อ่ะ ทีนี้อันดับแรกพี่จะหา v cross เวกเตอร์ i ก่อนงั้นเวกเตอร์ i คือเวกเตอร์ e แบบนี้เนาะ 1 เวกเตอร์หน้านะครับ ตัวเลขหน้า i เป็น 1 ตัวเลขหน้า j 0 ตัวเลขหน้า k เป็น 0 เนาะ ทีนี้ไปดูการ cross กัน cross กัน cross ยังไง วิธีการ cross อารมณ์คล้ายๆการหา det ของเมทริกซ์จริงไหมครับ อันดับแรกเราใส่ก่อน ใส่พิกัดก่อนครับ อันดับแรก i j k ตัวไหนเป็นตัวแรกใส่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าพิกัดลงตามนี้ i j k อย่าง v คือ 2 3 แล้วก็ 1 ใช่ไหมใส่ลงไปนะครับ 2 3 แล้วก็ 1 ส่วนพิกัดไอ้ส่วนเวกเตอร์ i เฉยๆคืออะไรครับ ก็คือตัวเลขหน้า i คือ 1 ที่เหลือเป็น 0 0 เนาะ โอเคป่ะนี่คือการ cross เนาะใส่แบบนี้เสร็จสับทีนี้ต่อไปเข้าถึงวิธีการ cross ครับ การ cross ตัวหน้าเราจะปิดอีนี่ ปิดหลัก i เนาะถ้า cross ของถ้าจะเอาตัวเลขหน้า i เนาะนะครับ อันดับแรกปิดของ i เสร็จแล้วให้น้องจับ 3 คูณกับคูณลงเนาะก็จะเหลือ det ของเมทริกซ์อันนี้ โอเคป่ะตัดนี้ออกเหลือ det ของเมทริกซ์3คูณ0แล้วก็ลบกับ0คูณ1 det ของเมทริกซ์ตัวนี้ทุกคนครับอ่ะพี่เขียนอย่างนี้ดีกว่า det ของเมทริกซ์อ่ะ3 1 0 0 ดีกว่าโอเคป่ะของเมทริกซ์ i โอเคป่ะdet ของเมทริกซ์ตัวนี้เนาะต่อไปหาพิกัด j ของพิกัด j ครับของพิกัด j เราก็ปิดหลักนี้ตึงแล้วก็ปิดตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะเหลือ det ของเมทริกซ์2110เนาะแต่ต้องใส่ลบด้วยครับเนาะสำหรับพิกัด j ต้องใส่ลบนะก็จะกลายเป็น 2110 จริงไหมของพิกัด j แล้วต่อไปสลับเป็นบวกเนาะก็ปิดพิกัดตรงนี้เนาะตึงตึงก็เหลือ 2310 ครับ 2310 ของพิกัด k อ่ะน้องหา det 3คูณ0หา det เมทริกซ์2 2ทำไงนะคูณลงลบคูณขึ้นเนาะงั้นคูณลงก่อนครับ3คูณ0ก็กลายเป็น0ลบคูณขึ้น0คูณ1ก็กลายเป็น0 i จริงไหม i อ่ะลบกับอีนี่เนาะคูณลงครับคูณลงเป็นเท่าไหร่เนี่ยคูณลงเป็น2โอเคปะคูณลงเป็น2นะครับเดี๋ยวพี่ปิดถูกไหมเนี่ยอีตรงนี้ปิดอีนี่เนาะ2 1 1 0ถูกแล้วคูณลงครับ0คูณลงเป็น0นะครับลบคูณขึ้นเนาะ1จริงปะลงขึ้น1เนาะของพิกัด j ต่อไปครับคูณลง0บวก0นะลบคูณขึ้น3นะครับลบ3นั่นเองแล้วก็ k แสดงว่าพิกัด v คูณ i คืออะไรครับมันก็คือ 0i ลบลบเป็นบวก 1j พี่ไม่เขียนแล้วกันเนาะ 1j แล้วก็ลบกับ 3k ได้มาแล้วครับอีนี่คือเวกเตอร์ v cross กับเวกเตอร์ i เนาะได้มาแล้วคืออีนี่นี่เองทุกคน ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคืออะไรครับโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าเอา e เวกเตอร์ v cross i เนี่ยทุกคนครับไป dot กับ j บวก k อ่ะเอาพี่ตีแบ่งเส้นข้างๆแล้วกันเนาะนะครับดังนั้นอยากจะเอาเวกเตอร์ v นะครับ cross กับเวกเตอร์ i เนี่ยไป dot กับเวกเตอร์อะไรครับ j แล้วก็บวกกับ k เนาะไป dot กันเนาะอ่ะทีนี้เวกเตอร์ v i เราเขียนก่อน มันคือเท่าไหร่มันก็คือนะครับ0 i เนาะบวกกับ j แล้วก็ลบ 3k พี่ก็เขียนข้างล่างได้ไหมมันไม่พอเนาะ ขอยุบมาเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ ตึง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 นะครับขอยุบมาเขียนตรงนี้เอาแบบนี้ดีกว่า ดูแล <laughs> แบบนี้น่าจะโอเคกว่านะครับอยากให้เขียนเป็นบรรทัดเดียวนี่ โอเคแบบนี้โอเคกว่านะ ฉันอยากจะหาเนาะอยากจะหา v นะครับ cross กับ i dot กับนะครับ dot กับอะไร dot กับ j บวกกับ k โอเคเนาะเขียนเวกเตอร์เลยทุกคนครับเขียนเวกเตอร์ v cross i ก็คือ0 i เนาะบวกกับ j จะเขียนขีดบนหรือไม่ขีดหรือไม่เขียนก็ได้นั้นแล้วแต่ครับมันไม่ใช่ ประเด็นสำคัญเนาะเขียนหรือไม่เขียนก็แล้วแต่อันนี้บวกลบ3นะลบ3ลบ3ลบ3โอเคปะแล้วก็ dot กับอะไรครับ0 i จริงไหมมันไม่มี i ก็0เนาะแล้วก็บวกกับ 1j ก็คือ j เดียวแล้วก็บวกกับ k การ dot กันทำไงนะจับเลขที่ตรงกันตรงนี้ dot กันเลยตึงตึง เป็น0 dot 0คูณ0เนาะ0คูณ0แล้วบวกกับ e ตำแหน่งถัดไปครับ นี่คูณกันเป็น1คูณกับ1เนาะบวกกัน1คูณ1และตำแหน่งสุดท้ายครับเป็นเท่าไรเอ่ยลบ3กับ1เนาะลบ3กับ1ตรงนี้เนาะแล้วก็บวกกับลบ3คูณกับ1เนาะงั้นคำตอบสุดท้ายไม่เท่าไหร่เนี่ย0เป็น1ลบ2เนาะเอ้ยลบ3เนาะ1ลบ3จึงเป็นลบ2งั้นตอบช้อยข้อที่2ครับจบเป็นไงไม่ยากใช่ไหม เนาะไม่ยากใช่ไหมสำหรับการ cross กันและการ dot กันของเวกเตอร์เนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนยังไม่คล่องไปเรียนย้อนหลัง ที่คลิปของพี่ได้เนาะทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับเลือกเรื่องเวกเตอร์เรื่องการผลคูณเชิงสเกลาร์หรือเป็นคูณเชิงเวกเตอร์มีชีตให้ด้วยนะครับไปดูไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ทักแชทมาถามพี่ได้หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวพี่จะไปตอบโอเคไหมอ่ะไปดูข้อต่อไปครับเป็นเรื่องล็อกตัวครับพี่อยากจะบอกว่าเรื่องล็อกเนี่ยใน part วิชาสามัญออกค่อนข้างจะง่ายถ้าน้องจำสมบัติล็อกได้น้องเก็บคะแนนฟรีๆจริงๆทุกคนครับโอเคเนาะนี่ไงดูข้อ5เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าค่าของล็อก40ฐาน2ลบกับล็อก25ฐาน4เท่ากับเท่าไหร่ แต่ก่อนจะทำข้อนี้ได้น้องจะต้องรู้คุณสมบัติของล็อก โอเคปะอ่ะพี่ขอทบทวนสมบัติล็อกที่มันจำเป็นต้องใช้สำหรับข้อนี้ สมบัติข้อที่ 1 สมบัติข้อที่ 1 ก็คือถ้าน้องไปเจอพี่จะเขียนลิมิตซะแล้ววะ <laughs> เขียน log นะครับ log อ่ะพี่เขียนเป็น log a ฐาน b แล้วกันเนาะ log a ฐาน b แล้วไปเจอ a กำลัง m แบบนี้น้องสามารถตบเลขชี้กำลังของเลขหลัง log เนี่ยมาไว้ข้างหน้าได้เนาะก็กลายเป็น m นะครับแล้วก็ log a ฐาน b แบบนี้ได้ โอเคปะคุณสมบัติข้อที่2ครับถ้าน้องไปเจอ log a ฐาน a แบบนี้ฐานเหมือนกันเนาะยุบได้เลยครับยุบได้ 1 ทันที โอเคเนาะนะครับต่อไปมีอะไรอีกครับที่ต้องใช้สำหรับข้อนี้ ถ้าเกิดว่านะครับน้องไปเจออีตรงนี้มั่ง ไปเจอ b ยกกำลัง n มั่งเมื่อกี้มันเป็นเลขชี้กำลังของตัวเลขหลัง log เนาะอีนี้เลขฐานเป็นเลขยกกำลังมั่งน้องสามารถเอาเลขชี้กำลังที่ฐานของ log เนี่ยมาไว้ข้างหน้าได้แต่ต้องเตะให้มันเป็นตัวส่วนแบบนี้เนาะ นะสมบัติ log เนาะและก็ข้อที่4นะครับ log ผลคูณคือผลบวก log สมมุติว่าน้องไปเจอ a คูณกับ เอาไป m แล้วกันเนาะ m คูณ n แล้วกันเนาะ log ผลคูณน้องแยกเป็นผลบวก log ได้เลยครับ log m ฐาน b บวกกับ log n ฐาน b ได้โอเคปะ log ผลคูณคือผลบวก log และข้อที่5ครับสำคัญนะครับข้อที่5จะเขียนลิมิตอีกแล้วนะครับ log ของ m ส่วนด้วย n log ผลหารคือผลต่าง log ทุกคนครับ มันคือ log m ตัวนี้ลบกับ log b ฐาน n เอ้ย log n ฐาน b โอเคปะอันนี้คือสมบัติ 5 ข้อที่ใช้สำหรับข้อนี้ทบทวนให้ที่จริงมีมากกว่านี้แหละฝากน้องไปทวนแล้วกันเนาะ ไปดูที่คลิปพี่แล้วกันเนาะว่าดูใน part ของเมทริกซ์เรื่อง ชื่อคลิปว่า determinant รับรองพี่อธิบายไว้เคลียร์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไปดูได้เลยนะครับอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ determinant โทษทีเรื่องลอการิทึมแม่จะไป determinant แม่ตบปากหนึ่งที <laughs> เป็นเรื่อง เรื่องลอการิทึมแล้วไปดูสมบัติ log ไปดูเรื่องสมบัติลอการิทึมแล้วมีสงสัยตรงไหนก็ถามแล้วกันเนาะโอเคเนาะไปดูที่เลยนะครับอ่ะมาต่อข้อนี้ดีกว่า แน่นอนว่าใน choice เนี่ยมันไม่มีติด log แล้วงั้นเราต้องพยายามทำให้ log หาย ซึ่งมันมีสมบัติข้อหนึ่งที่ทำให้ log หายคือข้อไหนครับ คืออีข้อจอง จริงมาพยายามทำเลขที่ฐาน log เนี่ยกับตัวเลขหลัง log เนี่ยต้องเป็นไง ต้องเหมือนกันแล้วยุบกันเลขหนึ่งเลยอ่ะโอเคค่อยไปทำทีละตัวครับ ฉะนั้นทุกคนครับ โจทย์มีอะไรบ้าง โจทย์มีอะไรบ้างครับ โจทย์มี บอกว่า log 40 ฐาน2เนาะ log 40 ฐาน 2 ลบกับนะครับ log 25 ฐาน 4 เนาะอ่ะค่อยๆกระจาย หลักๆ คือเราพยายามทำเลขฐาน log ให้เหมือนกันเนาะงั้น e ข้างหน้าเหมือนเดิมก่อนนะไม่ทำอะไร แต่ e ข้างหลังครับ พี่ทำ e ฐาน 4 เป็น 2กำลัง 2 และทำ25 เป็น 5กำลัง 2 เนาะได้เนาะ e ข้างหน้ายังไม่เขียนยังไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ e ข้างหลังครับ เราสามารถตบ e เลขนี้มาเป็นตัวเลขข้างล่าง log ได้ และเลขชี้กำลังของตัวเลขฐานก็ตบมาเป็นตัวส่วนได้ งั้นตบออกมากลายเป็นติดลบ2ส่วน2แล้วก็ log 5ฐาน 2 แบบนี้เนาะ ซึ่ง 2 ตัด 2 ตัดทิ้งเหลือ 1 จริงไหมงั้นตอนนี้เราเหลือแค่ log 40 ฐาน 2 ลบกับ log 5ฐาน2เนาะ แล้วทุกคนครับตอนนี้ฐานล็อกเหมือนกันและทุกคนครับฐาน2เหมือนกันเนาะมันลบกันมันลบกันเอ๊ะเรามีสมบัติข้อนี้นี่ว่าล็อกผลหารคือผลต่างล็อกงั้นพี่สามารถจุ๊บเป็นล็อกชุดเดียวกันได้เลยแต่อะไรครับแต่ต้องกลายเป็น40ตั้งหารด้วย5ครับ โอเคปะเสร็จแล้วทุกคนครับถ้าตัด40เหลืออะไรเหลือ8ทุกคนครับกลายเป็นล็อก8ฐาน2เนาะ และ8เรากระจายใหม่ได้กลายเป็น2กำลัง3จริงไหมและอี3ตรงนี้ก็เตะมาไว้ข้างหน้าได้เลยก็กลายเป็น3ล็อกกับ2ฐาน2ซึ่งล็อก2ฐาน2ยุบเหลือ1ครับงั้นคำตอบเกลือคือเป็น3นั่นเองครับทุกคนเป็นไงครับเห็นไหม มันไม่ได้ออกแบบ advance อะไรบ้าบอคอแตกเลยมันออกแค่สมบัติล็อกน้องจำสมบัติล็อกได้น้องทำข้อนี้ได้งั้นข้อนี้ตอบ choice ข้อที่4เนาะตอบ3นั่นเองเนาะนะครับ โอเคเห็นปะมันไม่ได้ยากเนาะเรื่องล็อกชิวๆเลยนะครับเรื่องชิวๆทันทีนะครับโอเคเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนพี่อธิบายเร็วไปหรือพูดยังไม่เคลียร์เนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือจะทักแชทมาถามพี่เป็นการส่วนตัวได้เลยนะยินดีตอบมากๆนะครับอ่ะไปดูข้อสุดท้ายของวันนี้ครับ ข้อที่6ข้อที่6ข้อที่6ครับเขาบอกว่ากำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ครับซึ่ง det A บอกมาด้วยครับว่า det A คือ10และ B ครับเป็นเมทริกซ์ซึ่งได้จากการสลับที่แถวที่1และแถวที่2ของ A ทุกคนไฮไลท์ตอนนี้เลยครับว่า B เป็นเมทริกซ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่แถวที่1และแถวที่2ของ A ทุกคนครับถ้าเป็นเมทริกซ์ที่เกิดจากการสลับที่สมบัติของ det มันคืออะไร นะครับสมบัติของ det มันคืออะไรนะครับแสดงว่า det B เนี่ยมันก็คือติดลบ det A เพราะ det B เกิดจากการสลับที่แถวหรือว่าหลักถ้าเกิดจากการสลับที่เนาะ เมทริกซ์ใหม่ det ของเมทริกซ์ใหม่เนี่ยจะติดลบเท่ากับ จะเท่ากับ det ของเมทริกซ์เดิมติดลบโอเคปะซึ่งเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์ที่เกิดจากการสลับที่แถวที่1กับแถวที่2ของ A ก็ det B ก็เท่ากับลบ det A นั่นเองโอเคปะแสดงว่าทุกคนครับตอนนี้ det B เป็นอะไรครับ det A คือ10เนาะก็ det B คือลบ10ได้มาแล้ว det B คือลบ10โอเคเนาะ det B คือลบ10ฉะนั้นทุกคนครับโจทย์ต้องการอยากหาอะไรครับโจทย์ต้องการอยากจะหา det 1ส่วน5แล้วก็ b ทุกคนครับ ข้อนี้ออกมายากถ้าน้องรู้คุณสมบัติ det จบเลยงั้นพี่ขอทวนสมบัติ det ให้ สมบัติ det เมื่อกี้ทวนสมบัติล็อกแล้ววันนี้ทวนสมบัติ det ครับอีกข้อนี้อ่ะทวนให้สมบัติ det ที่น้องต้องรู้ข้อที่1ก็คือ เนาะ det ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เนาะคือ det A คูณ det B โอเคปะอยากจะหา det ของเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B ไม่ต้องไปหาเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เลยเอา det A คูณ det B จบเลยโอเคไหมข้อที่2ครับทุกคนครับ det ของเมทริกซ์ A transpose ก็คือเมทริกซ์ A นั่นแหละ โอเคเนาะ อ่ะแล้วข้อที่ 3 ครับ det ของเมทริกซ์ A inverse ก็คือ 1 ส่วน det A นั่นเอง โอเคปะไม่ต้องไปหามันยุ่งยาก ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 ก็คือ det ของครับ det ของ สมมติมีค่าคงที่คูณกับเมทริกซ์ A นะสมมติมีค่าคงที่คูณกับเมทริกซ์ A เราจะได้อะไรเนี่ย เราจะได้ว่า k กำลัง n ไปคูณกับ det A ครับ เมื่ออะไรครับ เมื่อ n เนี่ยคือมิติ ถ้าเป็นมิติ 2 ก็เป็น k กำลัง 2 k คือค่าคงที่นะ แล้วคูณกับ det A โอเคปะมีเท่านี้ จบแล้วเนี่ย เสียงบัตร4ข้อนั้น det หากินอย่างแน่นอน โอเคปะไม่งงนะ ไม่งงนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูสิ ไปดูเขาโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าดังนั้น ดังนั้น ดังนั้น det ของนะครับ1ส่วน 5b เนาะ ทำไมครับ มันก็ไปตรงกับ คุณสมบัติข้อที่ 4 เลย จริงไหมสมบัติข้อ 4 คือ det ka ก็คือ k กำลัง n คูณ det a k ในที่นี้คืออะไรครับ k คือ1ส่วน5งั้นดึง1ส่วน5ออกแต่ต้องยกกำลัง n n คือมิติ มิติเท่าไหร่ครับ มิติ3คูณ3ทุกคนครับ งั้น1ส่วน5ต้องยกกำลัง3เนาะแล้วคูณกับ det b ซึ่ง det b คืออะไรเอ่ยครับ det b คือลบ10หามาแล้ว1ส่วน5กำลัง3คือ1ส่วน125เนาะคูณกับลบ10ครับลบ10โอเคเนาะ เสร็จแล้วเราทอนไปอย่างต่ำ เอา 5 ตัดก็ได้เนาะก็เป็นลบ2ส่วนด้วย 25 เสร็จสิ้นแค่นี้ทุกคนครับ ยากไหม ข้อนี้ชิวๆเลยใช่ไหมไม่ยากเลยครับ งั้นข้อนี้ตอบลบ2ส่วน 25 ครับ ตอบช้อยข้อที่ 1 นั่นเองเนาะ นะครับ ตอบช้อยข้อ 1 ครับ โอเคเนาะ เหมือนเดิมนะ ถ้าใครยังไม่คล่องเรื่อง determinant เรื่อง det ไปดูในหัวข้อในคลิป matrix แล้วเลือกคลิปว่า determinant นะครับ แล้วก็ไปเรียนได้เลยเนาะ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหน ทักแชทมาถามพี่ โอเคเนาะสำหรับวันนี้เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันต่อลุยข้อ 7 8 9 ต่อนะครับ ถ้าใครสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆ และคนที่น้องรักด้วยนะครับ น้องจำไว้นะครับว่าความรู้เนี่ยยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดเนาะ แล้วดูพี่เฉลยแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมไปลองฝึกทำเองด้วย ปิดวิธีทำครับลองทำด้วยตัวเอง เพราะว่าในห้องสอบนะทุกคนไม่มีใครช่วยน้องได้นอกจากตัวน้องเองนะงั้นน้องต้องทำฝึกทำด้วยตัวเองเนี่ยบ่อยๆ จะทำให้น้องเนี่ยเก่งขึ้น โอเคปะแรก ๆ มันทำไม่ได้พี่เข้าใจ แต่เดี๋ยวน้องฝึกเรื่อยๆมันจะพัฒนาอย่างได้เองเนาะและทางที่ดีก็ไปสอนเพื่อนด้วยก็ดี จะเป็นการทบทวนความรู้ของน้องอย่างแน่นอน โอเค วันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ bye bye ทุกคนครับ bye bye กันนะครับ